คนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามา Thanksgiving กันที่บ้านญาติบ๊อบ <coughs> เรามา Thanksgiving กันที่บ้านญาติบ๊อบนะ เห็นไหมบ้านเขาน่ารักมาก เดี๋ยวจะพาทัวร์นะ ดูสิ เห็นไหมด้านเนี้ยน่ารักบ้านเขา สวยมากอะ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศของวันนี้นะคะ อากาศหนาวมาก แล้วก็บ้านญาติบ๊อบก็น่ารักมากเลยนะ แต่ว่าอยากจะถ่ายข้างในบ้านเขามาก แต่ก็เกรงใจนะเอาดูรอบๆบ้านไปก่อนแล้วกันนะ นี่จ้ะก็เป็นบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วงเหมือนเดิมทุกคน เห็นไหมบ้านเขาจัดน่ารักเขามีอะไรห้อยตุ้งติ้งตุ้งติ้งอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยตรงหน้าบ้านนี่ก็จะเป็น บริเวณหมู่บ้านจัดสรรนะทุกคน เอาคร่าวๆเนาะ คร่าวๆคร่าวๆนี่เขาตกแต่งบ้านน่ารัก มีดอกไม้แห้งประดับ น่ารักมากนี่เห็นไหมนี่ก็เป็นเหมือนดอกทิวลิปแห้งอะนะ นี่เห็นไหมตรงนี้มุมนี้น่ารักมากทุกคนเห็นไหมก่อนจะเข้าบ้าน เนี่ยก็เป็นสไตล์ของ บ้านฝรั่งนะน่ารักน่ารักเพราะว่ายายเขาอยู่คนเดียว ทุกคนอยากบอกว่าตอนนี้ความตั้งใจของขวัญสำเร็จแล้ว คือมาขออนุญาตคุณยายเขาว่าขอถ่ายในบ้านหน่อยได้ไหมพูดดังไม่ได้เพราะว่าคนเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเกรงใจเขาเนี่ยเดี๋ยวจะพาชมบ้านนะ เห็นไหมน่ารักมากเห็นปะ นี่เห็นไหมดูการตกแต่งก่อน เนี่ยน่ารักมาก ยายเขาอยู่คนเดียวแต่เขาชอบเก็บสะสมของที่เป็นของเก่า เดี๋ยวขวัญจะ pan ให้ดูด้านนี้เห็นไหมตรงด้านหลัง เห็นไหม สวยเนาะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงมุมด้านนู้นเดี๋ยวขวัญจะพาเดินไปห้องฝั่งนู้นนะ อ้าวตรงมุมนี้ทุกคนเห็นไหม สวยมากสวยเนาะมันเป็นแบบ สไตล์แบบ artique อะทุกคน เนี่ยสวยงามอะเห็นแล้วแบบน่ารักอะ น่ารักมาก เอาดูไปเรื่อยๆนะทุกคนดูไปเรื่อยๆ เนี่ยเก้าอี้ก็ทำไว้แบบเห็นไหมน่ารักเป็นสไตล์แบบฝรั่งโบราณเนี่ยทุกคน นี่ก็เป็นบันไดขึ้นไปห้องข้างบนนะทุกคนนะ แต่เราจะถ่ายให้ดูเฉพาะตรงด้านล่างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาเห็นไหม เป็นสไตล์อเมริกัน สวยอ่ะห้องนี้สวยมาก ตรงนี้มันจะมืดหน่อยนะทุกคนนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูในห้องนะ เดี๋ยวขอเปิดไฟ เปิดไฟละเห็นไหม อุ้ เป็นห้องน่ารักน่ารักนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องรับแขกเล็กๆนะ สวยสวยอ่ะ นี่นะดูโต๊ะนี้นะ ก็เป็นโต๊ะโบราณมาก โคมไฟก็แบบน่ารักอะสวยนะ จัดบ้านได้สวยมากทุกคน เนี่ยฝั่งนี้ก็เห็นไหมเป็นอันนี้เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าแบบโบราณเลย วันนี้ก็เป็นวัน Thanksgiving ของอเมริกานะคะ ก็คือเหมือนเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะ ขวัญก็วันนี้มารวมตัวกันที่บ้านญาติของบ๊อบนะ แล้วก็เลยถือโอกาสทำวิดีโอขอบคุณแฟนๆนะ ทุกคนที่ Subscribe ให้ขวัญนะ เพราะตอนนี้ก็คือขวัญได้200 Subscribe แล้วนะคะ ดีใจมากๆ ก็ถือโอกาสขอบคุณแฟนๆทุกคนนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ Happy Thanksgiving ค่ะ แล้วสัญญาค่ะว่าจะทำวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอกลับไปสมทบกับคนอื่นแล้วนะ เพราะเขาเรียกแล้วอาหารพร้อมแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมค่ะ ดูจบแล้ว ขอหนึ่ง Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญนะคะ บ๊ายบาย พูดดังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขาจะเกรงใจคนอื่นเขา บายจ้า